เทพีลอยกระทง ไม่ใช่ชื่อตำแหน่งนางนพมาศแต่เป็นชื่อเมนูของว่างจากนิตยสารแม่บ้าน เล่มที่ 44 ปีพ.ศ. 2522 ใกล้เทศกาลลอยกระทงแบบนี้ แม่เลยถือโอกาสหยิบเมนูนี้มาทำให้ดูสักหน่อย มาดูกันค่ะว่าทำยังไง ผสมแป้งข้าวเจ้า ไข่ไก่ และกะทิ นวดให้พอเข้ากัน ตามด้วยแป้งอเนกประสงค์ และน้ำปูนใส ใช้มือคนๆบี้ๆให้แป้งผสมเป็นเนื้อเดียวกัน เดี๋ยวพักไว้ แล้วไปทำส่วนของไส้กันก่อน ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่สามเกลอที่โขลกไว้ลงผัดให้หอม ใส่มันกุ้ง หอมหัวใหญ่ มันฝรั่ง ผัดให้เข้ากัน ใส่กุ้งสับ หมูสับ ผัดจนสุกดี แล้วใส่เนื้อปูก้อนลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย ใส่ไข่เจียวฝอย คลุกเคล้าให้เข้ากันพักไว้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช ใช้ไฟกลางให้พอร้อน เอาพิมพ์ลงจุ่มในน้ำมันให้ร้อนก่อน เวลาทอดแป้งจะได้ไม่ติดพิมพ์ค่ะ ซับน้ำมันออกจากก้นพิมพ์ จากนั้นจุ่มลงในแป้งที่ผสมไว้ แป้งที่โดนความร้อนจากพิมพ์ ก็จะเซตตัวติดขึ้นมาแบบนี้ จุ่มลงไปทอดสักพัก แป้งจะร่อนออก แกะออกจากพิมพ์ได้เลย แล้วทอดต่อจนเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมัน เท่านี้ก็ได้ตัวกระทงมาแล้ว ตักไส้ใส่กระทง แต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดง และผักชี เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูเทพีลอยกระทง กระทงกรอบเหลืองทอง ไส้หมู กุ้งปู หอมมันกุ้งเต็มคำ หน้าตาน่ากิน รสชาติน่าอร่อยแบบนี้ สมชื่อเทพีลอยกระทงจริงๆค่ะ วันลอยกระทงที่จะถึงนี้ ลองเอาไปทำดูกันได้เลยนะ